สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับ พี วี พี เจ็ดบาปกันนั่นเองนะครับ ผมก็อ่าเนื่องจากว่า Chaos ใกล้จะไปแล้วนะครับ ก็เลยขอทำ Chaos อีกคลิปหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปลง พี วี พี ปกติกันเนาะอ่าก็ถือโอกาสมาอ่าโชว์ตัวละครใหม่อย่างอูเลตมาชิโน่แล้วก็อียอนฮาวาใน <laughs> Arena Chaos เลยละกันนะครับผมนะ ตอนลองเล่นเนี่ย เก่งมากนะครับทีมนี้นะ แต่ว่าตอนอัดคลิปเนี่ยอาจจะอีกเรื่องหนึ่ง <laughs> นะโอเคนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเราก็ไปดูทีมสำหรับอ่า พี วี พี Chaos กันเลยนะครับ ทีมที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นมนุษย์ล้วนนั่นเองนะครับ ก็จะมีอูเลตมาชิโน่แล้วก็อียอนฮาวาแล้วก็มีเพอร์สวาเขียวนะครับผม ตัว sup ก็จะเป็นอ่า ลืมชื่อละอิตินเขียวอ่าวาเลนไทน์นะก็ถ้าเราฆ่าศัตรูได้เนี่ยอ่า stat พื้นฐานเราก็จะเพิ่มอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อ่าลดเกรด ulti อีกฝ่ายได้ สอง ลูกด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งไอ้สองตัวอย่างอูเลตมาชิโน่กับอีออนฮาวาเนี่ยมันแรงอยู่แล้วนะครับ ทีนี้สำหรับ Arena Chaos เนี่ย อ่าจะจบในวันอาทิตย์นะครับผมนะใครยังไม่ลงนะครับผมยังไงก็อย่าลืมมาลงกันด้วยนะปั๊มแต้มนะครับ อย่างน้อยได้สักอ่า สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ก็ได้เพชรเยอะเหมือนกันนะเพชรหนึ่งโลนะครับ นะใครไม่ไหวก็เอาเท่าที่ไหวนะครับสำหรับ Arena Chaos อย่างน้อยก็ได้เพชรฟรีเนาะไม่ได้ อ่าจะได้ไม่ต้องเติมแบบว่าทุก patch ทุก patch นะครับ <laughs> คือบางคนอาจจะเติมอ่าทุก patch เนาะเออเพราะว่าช่วงนี้ patch มัน ชนบ่อยแล้วก็อ่าตัวละครดีๆมันเยอะนะครับ อ่ะก็ประมาณนั้นนะครับยังไงก็อย่าลืมมาลงกันด้วยนะครับนะ อ่ะก็วันนี้ห้าตานะครับมาตาแรกก็เป็นริมารุซึ่ง ว่าแล้วมัน <laughs> โล่มายังอยู่โล่ยังอยู่นะอ่ะว่าแล้วว่าต้องเจอเข้าสักวันเนี่ยพออัดคลิปทีไรแล้วผมโดนทุกทีเลยตอนตอนแบบว่าอ่าลองทีมไปเรื่อยนี่คือแบบว่าได้เริ่มก่อนตลอดนะครับนะเออห้ามฮิวโอเค อ๋อไอ ผมลืมไอ ผมลืมชื่อไอ <laughs> จอมมารลิมารุมันไอ้นั่นเนี่ยมันถอนสองบัฟนะครับ อันดับแรกเราก็เพิ่มไปก็ไม่มีอะไรเนาะ เออเราก็ ตีไปเลยก็ได้นะครับนะ เพราะว่าอียอนฮาวาเราน่าจะรอดนะ อ่ะเอาไป Blue at the end เข่าโล เอออีเซ ขอแรงๆ เออเรียบร้อยไปหนึ่งโซบทีนี้เนี่ยมันจะเหลือตัวเก่งอย่างอียอนฮาวาไว้ <laughs> ทีนี้เราต้องฆ่าจอมมารให้ได้ก่อนนะเพราะว่าเก่งมากๆตีมาไอ้สองสาม skill เลยเหรอ โอเคยังรับได้อยู่ยังรับได้แต่อันนี้รับได้ไหม โอ้เป็นอมตะเป็นอมตะ <laughs> รอดตัวไป <laughs> ดีนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอดีอ่ะทีนี้ก็ถึงตาเราบ้างแล้วนะผมไม่แน่ใจว่า damage เราจะแรงแค่ไหนนะเดี๋ยวขอดูก่อน เอาเป็นว่าถ้าเก็บจอมมารได้ถือว่าผ่านใส่เคียวโดปามครึ่งหลอด โอ้โหโลหายแน่นอน อ๋อลืมไปลิมารู้มันไอ้นั่น <laughs> ผมลืมว่ามันใส่ทามิเอลไว้โอเคไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวค่อยเอาอูเลตมาชิโน่เก็บเออล้าง debuff ผมว่าเปลี่ยนจากอ่าเอาริมารุเนี่ยไปเคลียร์ อ่าอียอนฮาวาดีกว่านะ ดู ไม่นานน่าจะ <laughs> ขอดูหน่อย ผมตีไปเท่าไหร่แล้วมันต้องตี อียอนฮาวาสี่ทีโล่มันถึงจะหาย แล้วก็มันถึงจะไม่เลือดเหลือหนึ่งอ่ะ หมดยัง อ่ะ อีกทีนึง น่าจะโดนไปสามครั้งนี้ครั้งที่สี่ไหม โล่หมดเถอะ ขอร้อง อ่า หมดพอดีเท่ากับลาก่อนนะ เรียบร้อย มาตาที่สอง โอ้โห นาเซียน และประเด็นคือนาเซียนไง <laughs> ผมกลัวนาเซียนมาก <laughs> ตีหลบหลีกไหมไม่รู้นะครับ อ่า ไม่เราตีให้โล่มันแตกๆไปก่อนแล้วกันเนาะ เออ ไปเลยบู at the end น่ะ ไม่เข้า <laughs> เอ้ย easy ขอแรงกว่านี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอมตะ โอเค อย่างน้อยเราก็ไม่ต้องพะวงเรื่องอมตะฝั่งตรงข้ามแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยตัวที่น่ากังวลน่าจะเป็นอียอนฮาวาเนาะโอ้ ถ้าโล่ไม่แตกเนี่ยคือเก่งมาก เออ มาจัดมา ทุกวันนี้ผมก็ยังสงสัยอยู่ว่าอยู่ๆมันจะเก่งมันก็เก่ง จริง เนี่ย มานะครับกับตาที่สามนะเจอทีมเดิม โอเค ทีมเดิม มานะครับกับตาที่สามนะอ่าก็เป็นทีมอ่าเอสคาโนเขียว แอล อาร์ แน่นอนใช่ไหมหรือเขียวปกติ ไอ้เขียว แอล อาร์ มันใส่ได้ด้วย <laughs> โอเคนะใส่ได้ก็ใส่ได้ อ่าเราทักทายไปด้วยอ่าการตีหมู่แล้วกันแล้วก็เก็บการ์ดอุเลตมาชิโนไว้นะครับ น่าล้างบัฟมันหนึ่งทียังรอดอยู่ ยังอยู่ยังอยู่เพื่อน เออปั๊มไปทีหนึ่ง ตีแค่นั้นนะ อ่า ผมขอนี่นี่แล้วก็นี่ต่อยไปแล้วกันนะ อ่ะขอเคลียร์เอสคานอก่อน ได้อยู่นะพังโล่ได้ถือว่าโอเค ขอแรงๆเพื่อนเออบูแอคติดอะ เบาๆอ่ะท่าเนี้ย ผมเห็นนะมันมีฮิตหนึ่งอย่างแรง เอออีเซอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว มันยังไม่ตายไม่ใช่ไออียอนวา ไม่ใช่อียอนวาพูดผิด <laughs> อูเลสเมชิโนอ่ะผมว่าน่าจะได้อยู่นะ เอออีวันนี้ <laughs> เรียบร้อยบันไปละหนึ่งศพ อ่ะอีกทีนึง ผมว่าตาหน้าเราน่าจะเก็บ ฝั่งตรงข้ามมาได้อยู่นะครับโล่เรายังเหลือนะแข่งกันใครโล่หมดแพ้กระทืบเท้าหนึ่งทีระเบิดเพิงเออฝั่งตรงข้ามก็กระทืบเท้ากลับมา เออ แต่โล่เราก็ยังอยู่ไง ศึกคนโล่คู่ มาขั้นสามไปเลยนะครับเพราะว่าโล่เรายังอยู่อย่างเงี้ยเราก็ไม่ตาย อ่าโล่โล่เธอหมดแล้วทีนี้ตาเราแม้ตาสุดท้ายนะครับก็เป็นอ่าฝาแฝดนะ มา เราจะตบเขาได้หรือโดนเขาตบได้ก็ เป็นคำถามนะครับ อยากเคลียร์อียอนฮาวามากๆแต่เอาอูเลตมาชิโน่ก่อนนะ ถ้าเคลียร์ได้ก็ถือว่าดีไปนะครับเออ เขายังไม่เข้าโล่เลยเพื่อนเออยี่เสียเอาหนักๆเพื่อนเอาให้ตาย เชื่อไม่ได้ อ่าฝั่งตรงข้ามก็มิติกสแลปมาเออมันแรงได้ยังไงก่อน เออมาอีกทีนึงเออ ไม่ได้แปลงร่างเนี่ยผมงงมากเลยมันแรงได้ยังไง อ่ะมา อ่ะเผาไปนะครับแล้วก็ ทีนี้เนี่ยผม อ่า เก็บไออูเลตมาชิโน่ฝั่งตรงข้ามก่อนแล้วกันนะ เออไปบูแอคติก เอ็น ขอแรงกว่านี้ เอออีวันนี้โอ้โหอย่างเบา มาไม่เป็นไรนะอูเลตมาชิโน่เรามีอันตีละ เอออีเซีย เกือบแล้วอีกนิดนึง อ่ะมา <laughs> ลุ้นทุกดอกเออ Mythic Slap นี่อย่างแรงบอกเลย มาทีนี้ก็ได้เวลานะครับ อันตี อ่ะอันติแล้วก็ เราเราเราฮิวเลือดบ้างดีกว่าเนาะเออเลือดเราไม่ฮิวเลย ไป ใส่เขียวนะติวะปุ้งไม่มีใครตายเลยสักคน เออไปไทนี่รัช ห้าสิบไหมห้าสิบละแล้วก็มิติกสลับโอเค ได้อยู่นะครับ ได้อยู่ที่แปลว่าไม่น่าได้ นะผมว่าไอ้สองคนน่าไม่น่ารอดละนะ ฝากความหวังไว้ที่อียอนฮาวายอีกแล้ว มาอีซีโอเคก็ตีใส่ <laughs> เด็กหัวเขียวของเราไง มามิติกสลับปึ๊ เออ ยังเข้าอยู่ มาแล้วก็ แรงใช้ได้ แต่ก่อนอื่นเนี่ย เราต้องเคลียร์หลายตัวอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อ่า เราเอาไอเด็กหัวเขียวเนี่ยออกได้อยู่นะครับ แล้วก็อูเลตมาชิโน่นี่ปล่อยไปเลยก็ได้มั้ง อาตีอูเลตมาชิโน่น่าจะได้อยู่เราคงต้องเสียสละเยอะอยู่ <laughs> ไป อีเซีย <laughs> อีกนิดเดียวเพื่อนอีกนิดเดียวมันก็ตายแล้ว อ่ะ ปิดฉาก อ่า ฝั่งตรงข้ามก็เครียดแค้นอียอนฮาวามากๆเลยเป็นไงล่ะ <laughs> ตีอ่ะ เดี๋ยวนะ โอ้โหโลหมด แล้วมันตายได้ยังไง ก็ประมาณนั้นนะครับสำหรับการรีวิวที่มาโดนเขาตบโชว์นะ <laughs> ผมอัดคลิปที่ไรผมโดนทุกทีเลย <laughs> เนี่ยไม่ให้ความร่วมมือไงเออทั้งคู่เลยนะครับนะอ่ะก็ประมาณนั้นนะครับผมก็อันนี้ก็มาเตือนอีกครั้งนะครับสำหรับกิจกรรมอ่า เคออส เนาะเพราะว่ามันใกล้จะหมดซีซั่นแล้วนะครับยังไงก็ใครยังไม่ลงหรือว่ายังไม่ได้ทำอันดับเนี่ยก็อย่าลืมไปทำอันดับกันด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมปั้นอาวุธให้อียอนฮาวาเสร็จเนี่ยก็จะไปลง arena ชั้นสูงนะครับนะไปลองดู damage ในนู้นกันนะครับว่าอาจจะเก่งเทพแค่ไหนนะอ่ะก็อันนี้ก็เอามาให้ดูก่อนนะคือมันเล่นได้นะครับ <laughs> มันเล่นได้ เล่นได้จริงแค่ตอนผมอัดคลิปผมแค่อ่าโดนเขาเล่นเฉยๆนะครับนะคือหลังคือคือตอนผมไม่ได้อัดคลิปอะผมมันก็เก่งใช้ได้นะทีมเนี่ยเออแต่พออัดคลิปไม่รู้เป็นไรนะอ่ะโอเคก็ประมาณนั้นนะครับนะก็ยังไงก็อย่าลืมมาลงกันด้วยนะครับนะอ่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ